พลอย1910ค่ะ คนเดียวกับน้องอาร์ตเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็บอกว่าไปรู้จักกันจากอินสตาแกรมเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ
อืม
เผอิญว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าน้องแท็กรู้จักกันหรือเปล่า แต่ว่าในอินสตาแกรมของน้องพลอยเนี่ยนะคะ มีรูปของน้องแท็กนี่ เป็นน้องแท็กกับน้องพลอยคู่กัน
ก็พลอยเขาเคยเขียนว่าเขาชอบ
ใช่เขาบอกว่าเขาปลื้มมากเขาปลื้มมาก
ใช่
ชอบผ่านผ่านอินสตาแกรมเลยนะคะเขาบอกว่าคอมเมนต์อยู่บ่อยๆ
อืม
แล้วก็ที่หนักสุดน้องพลอยก็โพสต์เลยว่าน้องแท็กก็เป็น
ผ่านผ่านอินสตาแกรมเลย
เป็นเป็นผัวเขาเลย
อืม
<laughs> เป็นสามีก็เป็นผัวเขาเลย
ฟังฟังเสียงแท็กเลยไหม
ค่ะ ดีค่ะ
รู้จักในอินสตาแกรมเขาชอบมาไลค์รูปผมครับ แล้วก็ชอบมาเขียนข้อความอะไร ให้ให้คนอื่นเขาเห็นนะฮะข้อความประมาณอันนี้อันนี้ผัวฉันเนี่ย ประมาณประมาณนั้นถ้าผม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 ไม่ตอบครับไม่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 ตอบครับ
เราเห็นตลอดใช่ไหมคะ
คือเราเห็นตลอดแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคือคือเราไม่ค่อยไปไปอะไรกับพี่ๆหรือว่าอันนี้มากเท่าไหร่ครับ ถ้ามีไลน์มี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 ไลน์น้องมีไลน์น้องเขาแต่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เพราะว่า add มาเยอะเหลือเกินครับ
เขา add มา
เขาเป็นคน add มา ไม่ได้ครับไม่ได้คุย
นั่นแหละฮะเอาก็ไม่เป็นไรมั้งเป็นเพื่อนคุยกันนะนะ
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรน้องแท็กเขาไม่ยุ่ง
เออ
น้องแท็กบอกอย่างนั้นนะคะ
อืมอ่ะ